สวัสดีครับช่อง YouTube น้องมีตังครับผมฝากสวัสดีทุกทุกคนพี่น้องฟังไทยฟังลาว ตอนนี้ก็ ไม่ได้ลูกคลิปลายมือพี่น้อง ให้สวยงามมาให้เบิ่งพี่น้อง ร้อยสองแปด ลูกเพาะพี่น้อง นี่น้องเพิ่นมา คอมเมนต์ มีคนคอมเมนต์หลายอยู่พี่น้อง แล้วก็ถามใน ในไลน์ส่วนตัวพี่น้อง ว่า เลี้ยงไก่ให้ไก่มันบินดีบินแฮง เลี้ยงจั่งใดพี่น้องเพิ่นถามผมมานะพี่น้องเนาะ ว่าการเลี้ยงไก่หนุ่มไก่หยัง ให้มันบินดีบินแฮง เราก็ต้อง มี ส่วนผสม ต้องมีทุนเด้อพี่น้องเด้อ การเลี้ยงไก่เราต้องใช้ทุนแหน่จักหน่อย ทุนเราบ่หลายก็ซื้อหัวอาหารเอาพี่น้องหัวอาหารไก่ หัวอาหารไก่ถุงหนึ่งประมาณร้อยกว่าบาทแหล้วพี่น้อง อืมเพิ่นถามแต่ว่าผมว่า เอาไปลองไก่มันบินดีพี่น้องเพิ่นก็เลยถามว่า เฮ็ดจั่งใดคือไก่มันบินดีบินแรงเนี่ย บินดีบินแรงเราก็ อันนั้นหัวอาหารนะพี่น้องหัวอาหารหัวอาหารไก่ชน อืม